สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาแกงเผ็ดเนื้อค่ะใส่หน่อไม้ดองจ้า ก่อนอื่นเราก็ผัดพริกแกงก่อนนะคะ สไตล์วาซ่าง่ายๆค่ะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ จากนั้นดิฉันก็จะเติมกะทิไปค่ะ จากนั้นเราก็มารอพริกแกงน้ำแกงให้เดือดก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้าค่ะพอน้ำแกงเราเดือดเราก็จะใส่เนื้อไปเลยนะคะวันนี้ใช้เนื้อลูกงัวนะคะ วันนี้แกงใส่เนื้อลูกงัวค่ะแกงหม้ออย่างใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าต้องทำงานเนาะ ขออภัยเพื่อนๆนะคะ กลับไปเยี่ยมแน่นอนค่ะ จากนั้นดิฉันก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยค่ะ พร้อมกับพริกแดงไม่เป็นไรค่ะอยากทานเผ็ดๆใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเรารอน้ำแกงให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยมาปรุงรสค่ะ ง่ายๆสไตล์วาซ่าจ้า ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบผงนัวใส่ไปเลยค่ะอันนี้ใส่รสดีค่ะ น้ำปลาค่ะ ง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนๆชอบน้ำตาลก็เอาน้ำตาลใส่ไปหน่อยก็ได้ค่ะ วันนี้จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอเขาเดือดก่อนนะคะแล้วค่อยมาดูอีกทีค่ะ ค่ะน้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันก่อนค่ะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะแต่ว่า ดิฉัน ถ้าแกงนะคะ เป็นคนที่ชอบว่าทานแกงต้องเหยาะน้ำปลาที่จริงก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นต้องชิมค่ะเหยาะน้ำปลาที่หลังได้เลยค่ะ พอดีเลยค่ะ จากนั้น ดิฉันก็จะใส่พริกเขียวลงไปใบมะกรูดนะคะ จากนั้นเราก็จะให้เขาเดือดพุ่งนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ แกงเผ็ดเนื้อลูกงัวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ